รถเข้าเกียร์ดึงเบรกมือรถจอดกีดขวางทำยังไงแก้ยังไงไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บวยขอบคุณที่สละเวลามาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราบอกเลยว่าเรามีอุปกรณ์ที่เจ๋งมากค่ะพี่บวย
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโกะครับผม ครับผม ครับผมใช่ครับ
ใช่นั่นก็คือแท่นเคลื่อนย้ายล้อนั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยว่าเจ้าแท่นนี้เนี่ยของยี่ห้อสมาร์ทดีมากๆเข้ามาแล้วนะคะ
ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับผม
บอกเลยว่าพี่ๆรปภนะคะในห้างนะคะ
ใช่ ครับผม
ลานจอดรถนะคะหรือว่าจะเป็นตามโครงการหมู่บ้านเนี่ย
ครับผม ครับ
จะเจอปัญหาหนึ่งค่ะพี่บวย
ครับผม
พี่บวยเคยเจอไหมพี่เวลาแบบ
เคยครับ
จอดรถแล้วแบบมันไม่มีมันดึงเบรกมืออ่ะ
ครับ ครับผม
แล้วทีเนี้ยการย้ายมันทำไม่ได้เลยอ่ะ
ครับผม
แล้วบางทีเราก็เข้าใจว่าคนขับรถอ่ะมันก็แบบพอเขาจอดรถปุ๊บเขาก็ต้องรีบไปทำธุระกว่าจะได้กลับมาเนี่ยมีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็เลยมีเจ้าแท่นเคลื่อนย้ายล้อตัวนี้นะคะรุ่น
ครับผม
VPJ12680 นะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะพวกพี่ๆรปภ happy แน่นอน
ครับผม
นะคะเดี๋ยววันนี้พี่บวยนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะมาทำให้ดูว่าไอ้เจ้าแท่นเคลื่อนย้ายล้อเนี่ยมันทำยังไงแล้วมันสามารถย้ายล้อได้
ครับ ครับ
ย้ายรถได้ไหมในขณะที่รถเนี่ยขึ้นเกียร์
ครับ
ดึงเบรกมือจอดกีดขวางอยู่
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยวันนี้พี่บวยมีพาทีมงานมาด้วยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเคแล้วเรามาดูกัน
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะพี่บวยไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยมันแบบมันช่วยทำให้
ครับ
การเคลื่อนย้ายมันง่ายดึงเบรกมือก็คือไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
ครับผมใช่ครับ
นะคะเมื่อกี้ก็คือหมุนให้ดูกันไปเลยว่า
ครับ
มันหมุนได้แบบ360องศาเลยนะคะรอบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองถอดเจ้าเครื่องนี้ดูนะคะว่าตอนถอดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยว
ง่าย
เรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ๆครับผม
แต่ก่อนที่จะไปถอดขออนุญาต present เจ้าขาตั้งก่อนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อครบเซตนะคะ4ตัวนะคะแนะนำเลยค่ะควรจะมีขาตั้งเจ้าเครื่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าไอ้ขาตั้งตัวนี้มันเป็นยังไงแต่ว่าบอกก่อนเลยว่ามีเจ้าตัวนี้ไปจะทำให้การเก็บรักษา
ครับผม
นะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สินค้าแท่นย้ายล้อแล้วก็การจัดเก็บเข้าห้องเนี่ย
ครับผมประหยัดพื้นที่ครับ
ประหยัดพื้นที่ไปได้มากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถอดล้อยังไงจัดเก็บยังไงไปกันเลยค่ะ
ครับผม
สุดยอดมากปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ใช่ทางแบบทางเรียบแบบนี้ค่ะเป็นทางแบบพื้นขรุขระเนี่ยมันได้ไหมคะพี่บวยพูดถึง
ครับ ครับ ผมว่ายากมากเลยครับ
ก็ยาก
ต้องใช้กำลังอีกเยอะเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเหมาะกับสำหรับพื้นเรียบที่เป็นลานจอดรถโดยเฉพาะในห้างโครงการหรือว่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
จะเป็นแบบ ลานจอดรถทั่วไป
ใช่ครับ
ก็คือพื้นเรียบก็จะใช้ได้แต่เมื่อกี้ก็เห็นก็ใช้คนเยอะอยู่นะคะ
ครับ ครับผม
อันเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับทีมรปภ.หรือว่าทีมที่ดูแลพื้นที่ในลานจอดรถทั่วไปเลยเนาะเพราะว่ามันต้องใช้ประมาณ
ครับ
3-4 คนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องแบบโดนขโมยรถก็ว่ายากนะ
ยากครับไม่มีทางครับผมคิดว่าเออ
ก็ว่ายาก เพราะว่าอันนี้ก็คือมันแค่ตอบโจทย์ในการเคลื่อนย้าย
ครับ ครับผม
แบบระยะที่มันไม่ไกลกันมากเพราะไงรถคันนึงเนี่ยมันก็ใช้น้ำหนักเยอะมากๆนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้เนี่ยโกก็มารีวิวเจ้าเครื่องนี้ให้ดูนะคะ VPJ
ครับ
12680 นะคะแท่นเคลื่อนย้ายล้อของเรานะคะยี่ห้อสมาร์ทบอกเลยว่าเจ๋งและตอบโจทย์มาก
ครับ ครับ
นะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่บวยนะคะกับทางทีมงานทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
คะแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ยังไงเนี่ยทางเราก็ขอฝากเจ้าเครื่องแท่นเคลื่อนย้ายล้อตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะผมโอเคค่ะงั้นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายปึ๊บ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 